วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาแป้งนะครับให้เก็บไว้ได้นาน เก็บไว้นานเป็นเดือนนะครับโดยปกติแป้งที่เรารับมาเก็บไว้ลักษณะนี้จะเก็บได้ประมาณสัก อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ คุณภาพสภาพของแป้งก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิควิธีการเก็บแป้งให้เก็บได้เป็นเดือนหรือเดือนกว่านะครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับนี่ครับ ถุงถุงขนาดยี่สิบคูณสามสิบหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไป ยางยืดหนึ่งเส้น นะครับเอาแป้งมาสวมใส่ถุงนะครับ สวมถุงแล้วครับไล่ลมออกให้ได้มากที่สุด รวบขึ้นมานะครับ แล้วก็ ยางยืดนะครับยางยืดรัดไว้นะครับ ยางยืดรัดไว้นะครับ แค่นี้เองครับ ทำแค่นี้เราสามารถเก็บแป้งไว้ได้นานเป็นเดือนนะครับโดยที่คุณภาพยังคงสภาพเดิมอยู่ครับแต่ต้องมีเทคนิคนะครับก่อนที่เราจะเอาแป้งมาสวมถุง เราต้องให้แป้ง สะเด็ดน้ำก่อนหมายความว่านะครับ เราสังเกตว่าไม่มีน้ำเยิ้มออกมาน้ำไหลออกมา ซึ่งก็คือแป้งมีอายุ สามถึงห้า วันค่อยมาสวมถุงนะครับนี่ครับวันนี้ก็มีเทคนิคเล็กน้อยนะครับจากแป้งดีโดนใจนะครับก็ใช้ได้กับแป้งทุกยี่ห้อนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์โอเคครับสวัสดีครับ